ความในใจส่งตรง ไอซ์อภิษฎาโพสต์ซึ้งถึงแตงโม ขอร้องกลับมาได้แล้ว เรียกว่าคนในวงการบันเทิงต่างส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง สำหรับกรณีนักแสดงสาวแตงโมนิดา ได้พลัดตกเรือสปีดโบ๊ท ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณสะพานพระรามเจ็ด ซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งปฏิบัติหน้าที่ค้นหาร่างของนักแสดงสาวอย่างสุดกำลัง ล่าสุดเพื่อนซี้อย่างนักแสดงสาวไอซ์อภิษฎา ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้สาวแตงโมรอดกลับมา โดยได้โพสต์ภาพคู่พร้อมแคปชั่นว่า รอดกลับมานะ แตงโมคือคนที่ไอซ์มีความหวังมากเหลือเกินว่าแตงโมต้องเอาชีวิตรอดได้ ไม่รู้ทำไมนับตั้งแต่วันที่แตงโมรถคว่ำ วันนั้นเราเจอกันตอนเช้า ทำงานด้วยกัน และเป็นวันเกิดไอซ์สี่เมษา ไอซ์กลับบ้านตอนกลางคืน เห็นเจ้าหน้าที่กำลังช่วยรถคันหนึ่ง คว่ำอยู่บนถนนทางผ่านกลับบ้าน คิดว่าโห คนขับเป็นไงนะ พอถึงบ้านก็แอบคิดในใจว่าโมหรือเปล่า เอาไงดี โทรไปหาก็คือแตงโมจริงๆ แต่โมก็รอดมาได้ แล้วข้อความสุดท้ายเราเพิ่งคุยกันเมื่อเดือนที่แล้ว งานรับปริญญาแตงโม ไอซ์บอกว่าไอซ์ดีใจแทนพ่อแตงโมนะ และเราบอกรักกัน และไอซ์อยากบอกว่าแตงโมไม่มีใครลืมแตงโม เพียงแค่หันมา แตงโมก็จะเจอไอซ์ ทุกคนรักแตงโม อยากให้แตงโมกลับมา เห็นว่าคนเขารักแตงโมแค่ไหน กลับมานะเพื่อน ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ